สวัสดีครับผมชื่อน้ำนะครับอยู่บริษัทอภิสดาคอนนะครับผมขับรถมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับก็มีครับมันก็ให้ความรู้กับทุกคนนะครับคือกับคนที่ว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้ระบบรถมันเป็นแบบไหนใช่ไหมครับเราแนะนำว่าเราควรใช้รถขี่ประมาณไหนแล้วก็ใช้ใช้ความเร็วเท่าไหร่แล้วก็รอบเครื่องรอบเครื่องนี่เขาให้มาประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ขี่ประมาณหกสิบนะครับต่อชั่วโมง มันจะประหยัดน้ำมันครับเกียร์ห้ามใส่บ่อยครับเกียร์นี่ว่าถ้าถ้าเราไปเปลี่ยนเกียร์บ่อยปุ๊บถ้าเราไป train เกียร์อย่างเกียร์รถเราวิ่งมารอบกำลังขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราไป train เกียร์ปุ๊บใส่เกียร์เจ็ดเครื่องมันก็จะตกมันก็จะทำให้รอบเครื่องมันก็จะเริ่มขึ้นใหม่ครับ ถ้าเราใส่ใจกับรถนะครับเราก็รถเราจะอยู่กับเราไปได้นานครับให้เราเช็ครถ น้ำมันเครื่องหม้อน้ำแล้วก็ลมยางนะครับคือว่าเน้นๆเลยครับที่ว่าเราต้องสำหรับคนรถบรรทุกที่ว่าต้องมีนับหน้าที่ตัวแทนของอภิสดานะครับคือศูนย์ให้เรียนเชิญมาให้มาอบรมนะครับอยากให้พวก เพื่อนๆขับรถบรรทุกนะครับด้วยกันนะครับให้มาลอง ที่ศูนย์อีซูซุยะโสนะครับเขาให้ความรู้นะครับแบบว่าใช้รถได้ถูกวิธีการขับขี่บนท้องถนนให้วิ่งประหยัดน้ำมันนะครับขับรถบรรทุกอย่างมืออาชีพมืออาชีพจริงๆครับ ผมอยากมาแนะนำให้ใช้สามสี่เก้า Euro Five นะครับ ผมเคยขับ สามหกศูนย์นะครับผมมาขับสามสี่เก้านี่ครับมันแตกต่างกันแค่ว่ารอบมันมาไวกว่าแต่ความเครื่องยนต์ยังอยู่เหมือนเดิมครับมันจะเหมือนคล้ายๆรถ remap นะครับคือว่ามันมันไม่ต้องรอรอบ อย่างสามหกนี่มันต้องรอรอบใช่ไหมกว่ากว่าเราจะส่งตัวรถขึ้นได้ปุ๊บ มันต้องรอให้รอบขึ้นมาแล้วแต่แต่ตัวเนี้ยมันปุ๊บมันเหยียบปุ๊บมันพุ่งเลยครับมันขึ้นเลยจังหวะมันไวกว่าเกียร์เกิร์เหมือนกันหมดครับระบบเครื่องเหมือนกันหมดมันต่างแค่แค่ว่ารอบมันไวกว่าผมวิ่งไปเอาหินอยู่สุรินทร์นะครับก็ต่างกันหนึ่งน้ำมันก็ประหยัดด้วยนะครับ น้ำมันประหยัดกว่า คือว่ารอบมาไวกว่าเราขี่ให้ถึงไอ้รอบไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ขี่ประมาณหกสิบหรือหกสิบห้านะครับอยู่ประมาณนี้มันจะน้ำมันยังไม่กินครับที่ผมลองมานะครับ